คลิปนี้เนี่ยอาตมาเว้าขึ้นมา บ่ได้ใส่ร้ายโยมเด้อบ่ได้เว้าพื้นโยม แต่ว่าบ่อยากให้เฮ็ด มันเป็นบาปเป็นกรรม อาตมาไปเห็นบางหม่องบางบ่อน แม่ออกเข้าวัดเข้าวาหลายปี จนขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ออกค่ำ แฮ่งเข้าวัดหลายปีก็แฮ่งแก่สนาม อยากสิเข้ามาควบคุมพระในวัด อยากสิเข้ามาควบคุมวัด คิดว่าเจ้าของเฮ็ดถูก เจ้าอาวาสรูปใดหัวแข็งแน่ก็อยู่ยาก คันแม่นเจ้าอาวาสหัวอ่อนอยู่ได้อยู่ แต่งให้พระเฮ็ดอันนั้นแต่งให้พระเฮ็ดอันนี้ตามใจเจ้าของ แต่บางหม่อง อาตมาไปเห็นเนาะ พระบิณฑบาตกลับมาวัด ให้แม่ออกแต่งพาข้าว ก็ลอยเอาแนวกินของพระนี่โยนใส่ตาเจ้าของไปกินอยู่เฮือน เวลาเป็นบุญเป็นงาน ของหลายๆก็ขนไปไว้ในครัว ยามมื้อแลงก็ยู้รถน้ำมาขนเอาไปสู่ลูกสู่ผัวกิน โดยบ่มีการขอ อาตมาพยายามบอกอยู่ตลอดเลยแต่ว่าบอกบ่ได้ เพราะว่าแก่สนามแล้วบอกก็เครียด กรรมยักยอกของสงฆ์นี่โยม แม้แต่เกลือเม็ดเดียวนี่ ก็ใช้หนี้บ่หวาดบ่ไหวแล้ว จักว่าสิตกนรกจักปี มันจั่งสิเบิดกรรม ถ้าผู้ใดยังเฮ็ดจุดนี้อยู่ อาตมาอยากให้เลิก